สวัสดีครับผมก็มาเจอกับผม เก้าเก้า Guangzhou เฮ้ย คุณผู้ชม ตอนแรกผมว่าจะไปเล่นค่าย No Limit City นะครับ พอดีมีคุณผู้ชมกระซิบเข้ามาในแฟนเพจนะครับผมว่ามีเกมใหม่ของค่าย pg ก็ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นเกมอะไรพอผมเข้ามาดูแล้ว นี่เลยเกมนี้เลยนะครับผมอ่านว่าอะไรเนี่ย Doomsday Rampage ใช่ปะเกมใหม่ของค่าย pg อ่ะ
Every roar of that engine is a warning.
แบบนี้มัน
Make sure they hear it.
ต้อง เอาสักหน่อยแล้วปะไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงครับเกมนี้นะ ก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นละกันนะครับผม อันนี้ก็ต่อจากเกมเอ่อ Royal Potato นะครับผม นี่นะครับผมงบงบจากเกมนั้นเลยนะเนี่ยเนี่ยก็ ก็ต่อจากเกมนั้นน่ะ ก่อนหน้านี้ก็ไปเล่นเกมของค่าย Print Studio นะครับผม เกมมันฝรั่งนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ มัน มันคือมันไง <laughs> Potato Royal Royal Potato นะครับ มาแพร่มมานานละเกมนี้เล่นยังไงครับเนี่ย ก็กดกดกดไปนั่นแหละมั้งเนี่ยในตัวที่ลั่นที่สุดก็จะเป็นตัวนี้เลยนะเนี่ย เฮ้ย นี่มันแบบ เหมือนในตัวละครอะไรเนี่ย ที่มันเป็นตัวร้ายอ่ะ ตัวร้ายเอ่ออะไรนะ ดี ซี อ่ะ ลองลงมาก็จะเป็นตัวนี้ครับ มีวงล้อด้วยนะ เท่าไหร่คูณสองมาถึงคูณสิบแล้วแต่ level up อันนี้คูณ โอ้ยสิบไปถึงสามสิบเลย up ขึ้นเรื่อยๆอ๋อ นี่ โอ้ยสามสิบถึงร้อย max win อยู่ที่ ห้าเค ครับคุณผู้ชม เอาเรื่องจัดจัดนะมาแพร่มมานานนะพูดพร่ำทำเพ้อไป ไม่มีแบบให้ซื้อโบนัสนะเกมนี้อาจไหลไปก่อนเลยครับคุณผู้ชม เฮ้ย ผมว่าเกมนี้มันคล้ายๆกับเกมนี่เว้ย ที่มันอยู่ในเกมของค่าย พี พี อ่ะคุณผู้ชม เกมอะไรนะ Lucky Dragon ปะผมว่ามันเหมือนนะ ที่มันจะมีวงล้อเนี่ย เนี่ยมันต้องมีอะไรอยู่ตรงกลางแน่นอนอ่ะ อันนี้ อันนี้เท่าที่ผมเดาไม่รู้ว่าใช่เปล่า น่าจะใช่ ถ้ามันมีอะไรอยู่ตรงกลางมันน่าจะชาร์จตรงเนี้ย แล้วมันมีสัญลักษณ์เมื่อกี้เห็นปะก็คือถ้าฉันสัญลักษณ์นี้ <laughs> รั่วเลย สัญลักษณ์นี้นะครับ ถ้ามันเต็มมันก็จะหมุนวงล้อ
Fear in the dust.
เนี่ย มันต้องมากับตัวนี้เว้ย ตัว ตัวจัมป์อ่ะ ไหลไหลไปก่อนเลย ไหลเบาๆก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเทอร์โบนะ ถ้าผมเปิดเทอร์โบไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็น่าจะหมุนไวนั่นแหละ น่าจะมาให้ครบทั้งสี่อันเลยนะครับเนี่ย สี่ห้าอัน น่าจะใช่นะ อ่ะ เปิดเทอร์โบไปเลย มาเลย เฮ้ย ไม่ใช่ว่ะ ใช่ปะเฮ้ย เอาว่ะ นี่ไง มันมาแบบนี้ อุ้ย เอาละครับ level up ครับคุณผู้ชม โอ้ สวย เฮ้ย มาสี่ว่ะ รอบเนี้ย อ่ะ สิบห้าหรอ บึมบ้ามซัมเบ้เลยหรือเปล่า ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เบาๆ อันนี้คือเล่นครั้งแรกเลยนะ เกมเนี้ย โอ้โห ขาดแค่อันเดียวครับ มันต้องมาสี่ ใช่ปะ เฮ้ย ไม่ใช่ว่ะ อ๋อ มันอยู่ที่ มันอยู่ที่ตัวละครปะ นี่ไง ตัวละครนี้ไง เนี่ย อ่ะ เอา เอา อ๋อ ก็คือตัวจัมป์มันต้องมา ต้องมาสามอัน เข้าใจละ อ่ะ อันนี้ไม่ได้เนี่ย อันนี้คือมาอันเดียว อันนี้ก็ไม่ได้ มันต้องมาสามอัน เนี่ย ตัวจัมป์เนี่ย มันต้องมีสามอันเว้ย เข้าใจละ ผม ผมเก็ตละ คุณผู้ชม ขอโทษทีครับ เมื่อกี้ผมคิดไปเอง อันนี้คือเรียนรู้แบบด้วยตาเห็น <laughs> หรือจะรั่ว งบ เก้าเค นะ จากเกมแรกอ่ะ ก็ถ้ายังไม่ได้ดูก็ไปรับชมได้นะครับ เกม Potato อะไรนะ เกม Royal Potato อ่ะ งบ เก้าเค โคตรสุด แต่เกมเนี้ยเล่นครั้งแรกอ่ะ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ แต่ก็เริ่มแบบน้อยๆก่อนแล้วกัน ถ้าเทียบกับธรรมดาเกมธรรมดานะ ก็ตัวจัมป์น่าจะเป็น scatter นะ เพื่อหมุนหาตัวคูณครับ ก็คือถ้าข้างล่างมาได้เท่าไหร่มันก็จะคูณให้เท่านั้น นี่ไง เอาแล้วว่า จัดไป คูณเท่าไหร่ level up นี่ เอาครับ รอบนี้ level up เลย level up level up level up เลย อุ้ย level up เท่าไหร่กัน อือหือ รอบนี้ หนึ่งร้อย โอ้โห เกือบไปแล้วไง โอ้โห เกือบแล้วไงเมื่อกี้ไม่อย่างนั้นนะ ได้ลั่นแบบว่าคูณสูงสุดแน่นอนเฮ้ยอันนี้
Now make this chase legendary.
มีสิทธิ์ครับ เวลอัพดี ไม่ได้ละ โอกาสมีน้อยนะ โอกาสไม่ได้เยอะครับ แต่ก็อยากให้มันแบบ สุดเท่าที่จะสุดได้อะเออ เพราะว่าเล่นครั้งแรกด้วย
You're unstoppable.
โอ้โหไม่ไม่ไม่เป็น level up แล้วอะ
Wow.
อ่ะผมเพิ่มเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชม เฮ้ยมันสูงสุดเท่าไหร่ อุ้ย ห้าเค เราเบาๆก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่า น้องใหม่อยู่ครับ ยังใหม่ๆอ้อๆอยู่นะครับ ยังไม่ชินเท่าไหร่เกมนี้ มันอาจจะล้อหลอกเรารอบแรกก็ได้นะครับ ก็ มาทั้งทีแล้ว เล่นครั้งแรกซะด้วย จะประเดิมได้หรือเปล่าครับเกมนี้
Leave fear in the dust.
ขอประเดิมหน่อยมา ได้ไหมเฮีย ต้องมาสามดิ เฮ้ยอันนี้มาสี่ครับ โอ้เอาเรื่อง
Stay crazy, stay alive.
ชาติอะเออเอ้ยมันหมุนให้แบบ นี่เลยเว้ย เวลอัพดิโอ้โหคูณสิบไปครับ สองเค
Leave fear in the dust.
ไม่เยอะเท่าไหร่ ไปกันต่อลุยเลย
Your speed, your rules.
เอาเรื่องอยู่นะเกมเนี้ย ไม่รู้ว่ามันมาตอนไหนนะ
Fantastic!
อืมขาดสอง ได้เปล่าเนี่ย เฮ้ย
Fantastic!
อย่างเงียบดิ ใจคอยิ่งไม่ดีอยู่อ่ะ อุ้ยโอ้โหโอ้โห เฮ้ย โอ้โห
Now make this chase legendary.
เวลอัพเลยเฮีย โอ้โหสอง ว้าว โอ้โห เสียดายว่ะ ยอมใจเลย โอ้โห mega win โอ้โหสาได้แบบตัวลั่นนะเนี่ย เนี่ยโอ้โหคุณผู้ชม โอ้โห เกินไปเฮียรอบนี้อ่ะ สาแบบว่าบึ้มบั้มแล้วไง เฮ้ยแต่มาแบบว่า เอาเรื่องอยู่นะเนี่ยเนี่ยลองแพงนี่ไงตัวนี้ไงอืถ้าเป็นตัวนี้นะก็น่าจะได้ประมาณแบบ เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ ต้องคูณเอาอ่ะ หรือว่าจะพอดีครับ ก็อยากประเดิมอ่ะ เอาเป็นว่าผมพอไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เพราะว่า มันเพิ่งออกใหม่ด้วยนะครับ เกมนี้ของค่าย พี จี นะ ขอประเดิมไว้ก่อนแล้วกันนะ รอบหน้าผมค่อยมาจัดใหม่ แต่ก็ถือว่ามา มาได้ไกลอยู่นะครับ งบ เก้าเค ครับ ตอนนี้ก็ เน้นๆอยู่ประมาณ สี่สิบเค ครับคุณผู้ชม สี่สิบ กว่า เค สี่สิบ เค หน่อยๆ โอ้โห แล้วจะไปค่ายไหนต่อครับเนี่ย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดซับไว้ผมด้วยแล้วกันนะครับ คุณผู้ชม รอบหน้า ค่อยมาซ้ำใหม่ รอบนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อื้อหือ ได้รองท็อปเว้ย ถึงไม่ได้ตัวท็อปอ่ะ แต่ก็ได้รองท็อปมาเว้ย ห้าแถวเนี่ย เอาเรื่องจัด